OTOPขายดีSME ขาย
รวย
รวยนะครับเชิญได้เลยนะครับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทนะครับเข้ามาสัมภาษณ์ในรายการออกอากาศทางช่องสยามธุรกิจ Channel นะครับออกย้อนหลังทุกตอนผ่านทาง YouTube แล้วก็เลือกนะครับบางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับนำไปเขียนต่อในคอลัมน์ OTOPขายดีSMEขายรวยด้วยนะครับอย่างเล่มนี้ก็เป็น SME สร้างอาชีพนะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะฮะก็มีชุมทางอาชีพนะครับผมจะมีด้วยกัน2เล่ม นะครับไปติดตามอ่านกันได้นะครับนิตยสารแบบนี้ถือเป็นเคล็ดวิชาเป็นข้อมูลที่ดีครับนักธุรกิจควรอ่านนะครับเอาละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมวัสันต์จาก airwheelth Thailand นะครับผม
ครับ airwheelth Thailand หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าสกูตเตอร์
ครับ ล้อเดียวครับ
ล้อเดียวแต่ว่าก็มี 2ล้อด้วยนะ
ครับ ตอนนี้เพิ่งออกมา2ล้อ
นะสกูตเตอร์ล้อเดียวและ2ล้อหน้าตาเป็นแบบข้างๆนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับผมครับ
นะครับเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ถ้าคุณรู้จักจักรยานคุณขี่ไปแล้วนี่นะคุณขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วนี่นะครับวันนี้เนี่ยการเดินทางแบบชิลๆบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยนะฮะทำความรู้จักกับเจ้าสิ่งนี้เป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
โซนยุโรปเนี่ยใช้กันแล้ว
เรียบร้อยหมดตั้ง
นะครับใช้ทั้งเป็น
นะ
งานเป็นกิจกรรมอดิเรกแล้วก็ทั้ง
ไปทำงาน
ในชีวิตประจำวันเพื่อไปทำงานด้วยเจ้าสิ่งนี้แล้ว
จำวันครับ ครับ
วันนี้เข้ามาในประเทศไทยได้1ปีกว่าๆนะครับใครสนใจจะซื้อไปจำหน่ายไปสร้างธุรกิจก็สามารถทำได้หรือจะมาลองฝึกเพื่อลองนำไปใช้ดูก็ง่ายนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร เอเชียนโซล่าครับผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจรสิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังการีนะครับโดยวาซาบิช็อปนะฮะเอาละครับเชิญได้เลยนะครับคุณวสันต์ครับ
ครับ
นะฮะของจริงอธิบายนิดนึงนะครับวิธีการใช้งานครับ
ครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับผม
ครับ
ก็ตัวมันเนี่ยแกะกล่องมา
ครับ
ใช้ได้เลยนะครับผม
ฮะ
ก็วางที่พื้นนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ
ผู้เล่นจะ เล่นเล่นเล่นลำบากนิดหนึ่งคือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะแถมตัวล้อเสริมมาให้
ครับ อ๋อครับ
ครับผม มี2ล้อเพื่อให้พยุงตัวได้ง่ายครับผม
อืม
ก็ฝึกเดินหน้าเดินหลังไป ระยะการเล่นก็ประมาณ1อาทิตย์นะครับผม
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวก็เป็นแล้วครับ
อาทิตย์เดียวนี่คือสำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ครับ
มั่นใจนะ
ถ้าเด็กจะเล่นเป็นกว่าเร็วเร็วกว่า
อ๋อโอเคนะครับไปดูคลิปกันแล้วคุณจะเห็นว่าเขาเล่นกันจริงจังนะครับไปดูกันครับนะฮะอธิบายเลยครับ
ครับผม ตัวที่จะโชว์นี้เป็นตัว2ล้อนะฮะซึ่งว่าพัฒนามาจากตัวล้อเดียวนะฮะเพราะว่าถ้าตัวล้อเดียวนี่
ครับ
ลูกค้าเขาค่อนข้างบ่นว่า มันจะ ขึ้นยากนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือเล่นง่าย
เล่นง่ายเลยครับผม
นี่ไงมี2ล้อไง
ใช่ครับผม
นะครับผู้ใหญ่เล่นได้ตามสวนสาธารณะ
ใช่ใช่ครับ
หรือว่าในหมู่บ้านนะ
ใช่ครับผมก็ถ้าล้อเดียว ที่ผมบอกอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้า2ล้อชั่วโมงหนึ่ง
ครับ การเล่นนี่ถือเป็นการออกกำลังกายไหมมันมีผลกลับมาในเรื่องของสรีระไหม
โอ้โห เหงื่อพลั่กเลยครับ
นะแต่เป็นการออกกำลังกายที่ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะทรงตัวอยู่บนนั้นเนี่ยมันเมื่อยไหม
ใช่ครับผม ถ้าเป็นแล้วจะไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยนะไม่ต้องเกร็งมากนะ
ครับ ไม่เกร็งนะครับชิลๆสบายๆฝนตกนี่ถือร่มได้
อืม ครับฮะ ถือร่มแล้วก็เล่นไปด้วยได้
ไปเลยครับ
อธิบายการ control นิดนึงแล้วก็เส้นทางที่เขาสามารถที่จะวิ่งไปได้
สกูตเตอร์ล้อเดียวนี้วิ่งได้ทุกเส้นทางถนนขรุขระ
ครับ ฮะ
นะฮะตามไหลทางของ
ครับ
ทางกรุงเทพมหานคร
ครับ
ที่จักรยานวิ่งก็วิ่งได้นะครับผม
ครับ
ตามถนนลูกรังก็วิ่งได้นะครับผม
การเบรก
ถ้าเบรกก็ต้องเอี้ยวตัวไปข้างหลังตัวสกูตเตอร์ก็จะหยุดเพราะมันมีตัวเซ็นเซอร์ทำงานอยู่
อ๋อ ครับ
ครับ
เวลาจะเดินหน้า
เดินหน้าก็เอี้ยวตัวไปข้างหน้านะครับผม
อ๋อ
แล้วก็ปรับความเร็วตามถ้าเราเอี้ยวไปมากเนี่ยมันก็ วิ่งเร็วถ้าเอี้ยวไปน้อยก็วิ่งช้าลงครับผม
ฮะ ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับนะ
ครับ
airwheelth มีกี่รุ่นราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่การชาร์จพลังงานเขาเป็นยังไง
ครับ ครับผม airwheelth มีทั้งหมด5รุ่นนะฮะ
ครับ
มี X3 นะครับผม X5 นะครับแล้วก็ X6 นะฮะ
แต่ละรุ่นมันเป็นไงแล้วการชาร์จพลังงานเขายังไง
แต่ละรุ่นนะครับส่วนมากก็จะชาร์จพลังงานประมาณ40นาทีนะฮะ
ครับ
ก็จะวิ่งได้ประมาณ15โลถึง18โลแล้วแต่ระยะทางกับถ้ามันทางชันมาก
ครับ
ก็จะวิ่งได้น้อยลงถ้าชันน้อยหรือทางเรียบก็จะวิ่งได้มากขึ้น
ชาร์จกี่นาทีนะ
40นาที
40นาที
ครับ
วิ่งได้ระยะทาง
15กิโล
15กิโล
ครับผม
ความเร็ว
ความเร็วเขาจำกัดไว้ไม่เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความปลอดภัย
มาไม่ต้องห่วงนะครับความปลอดภัยนี้เพราะว่าตัว airwheelth เนี่ยเขาส่งไปทางยุโรปกับอเมริกาเนี่ยเรื่องความปลอดภัยกับอุปกรณ์ที่เขาไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์เนี่ย
ครับ ครับ
เขาผ่าน QC หมดทุกอย่าง ครับผม
ถ้าคุณเล่น airwheelth แล้วก็คุณต้องการที่จะหยุดมันกระทันหัน
ครับถ้าหยุดกระทันหัน ก็เอียวตัวไปข้างหลังเลยครับผม
ผมแนะนำว่ากระโดด
ไม่ได้ครับ <laughs> กระโดดก็จะมันก็จะกลิ้งไปครับแต่ถ้าเอียวตัวใหม่ก็จะหยุด
ฮะไม่ได้เหรอ อ๋อ ถอยหลังนะ
ใช่ครับผม
การเบรกก็คือการทรงตัว
ใช่อยู่ที่ตัวผู้เล่นนะครับ
โอเคครับการทำตลาดของคุณครับอธิบายนิดนึงฮะวันนี้ขายผ่านช่องทางอะไรบ้าง
ครับผม ตอนนี้ผมขายช่องทางทางเว็บไซต์กับ Facebook นะฮะ
ครับ
ครับผม
เชิญเลยฮะ
ฮะตลาด Facebook ก็เป็นตลาดที่กว้างมากครับผมครับ
ครับ ครับ
ได้รับการตอบสนองจากลูกค้าที่ดีฮะ
วิธีการจำหน่ายก็คือลูกค้าโอนตังมาแล้วคุณก็ส่งของไป
ใช่ครับผม
นะครับการเลือกรุ่นของลูกค้าก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถไปพิมพ์ airwheelth ใน
ครับ ว่า ผมก็
YouTube พิมพ์ airwheelth ใน
อ่า
Google
ใช่ครับ
มีจำหน่าย
ครับ
สินค้าแบบนี้ทั่วโลก
ใช่ครับเป็นแบรนด์ทั่วโลกครับ
นะฮะ ตัวเลขการเติบโตมีคนเล่นมากน้อย
ตอนนี้เพิ่มขึ้นเยอะแล้วครับ
นะแต่ในประเทศไทยของเราเพิ่งเข้ามาแค่1ปีกว่าๆ
ใช่ครับผม
เท่านั้นเองนะครับถือว่ามีความน่าสนใจสูงมากไปดูเว็บไซต์เขานิดหนึ่งนะครับสุดท้ายฮะเชิญฮะคุณมีวิธีการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและขายดีขายรวยยังไงฮะคุณวสันต์
ครับ ครับผม ครับผม ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจใหม่นะครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้น เราต้องหนึ่งต้องเล่นให้เป็นก่อน
อ่า
โชว์ลูกค้าให้ได้ว่ามันสามารถทำอะไรได้มั่ง
ครับ
ครับผมแล้วก็สองก็คือช่องทางทาง ขายออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางที่กว้าง
ครับ ครับ
กว้างอย่างนึกไม่ถึงจริงๆ
ครับ
ครับผมแล้วก็ ลักษณะการขายผมจะขายเน้นเอาปริมาณมากกว่า
ครับ
ครับผมเพราะว่ามีบางเจ้าเขาจะขายแพงกว่าผมเยอะครับผม
นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณต้องการคำปรึกษานะครับแล้วต้องการซื้อไปขายต่อได้ไหม
ครับ ซื้อไปขายต่อได้ครับผม
นะฮะต้องการทำธุรกิจด้านนี้หรือว่าต้องการที่จะลองนำมาฝึกเล่นนะครับราคาเริ่มต้นที่
ครับ ครับ 13,900
โอ้นะฮะเพียงเท่านั้นเองนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณวสันต์
ครับผม ครับ ครับ
พนัสบดีนะครับจากสินค้าที่น่าสนใจมาก
ครับผม
airwheelth Scooter 2 ล้อสกูตเตอร์ล้อเดียวแล้วแต่รุ่นนะฮะถือว่าสินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นนักที่ชื่นชอบกีฬา
ครับผม
extreme
ครับ
นะฮะนักกีฬา extreme หรือคนที่ชอ
ครับ ครับ
บงานอดิเรกแบบนี้นะฮะ
ครับผม
รวมถึงคนที่จะเล่นและใช้จริงจังเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับคุณวสันต์ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แบบนี้เลยฮะ OTOPขายดีSME ขาย
ด้วย
รวยนะครับ